นี้เสนอตอนต่อเนื่องจากตอนที่แล้วกับสุดยอดร้านอาหารแห่งเมืองโอตารุฮอกไกโด ในวันนี้พบกับร้านคานาเร่โอตารุบาร์ที่เพิ่มสีสันยามค่ำคืนให้กับเมืองโอตารุ ร้านคานาเร่โอตารุร้านนี้ตั้งอยู่ที่ริมคลองโอตารุอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านฮอกไกอาบุริยากิซึ่งเราเคยแนะนำเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ปกติแล้วเมื่อตกเย็นนักท่องเที่ยวก็มักจะเดินทางกลับกันที่เมืองซัปโปโรโดยไม่รู้เลยว่ายามค่ำคืนที่เมืองแห่งนี้นั้นยังมีร้านที่ครึกครื้นและน่าสนใจอยู่อีกเพียบ
ตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่เมืองโอตารุนะคะ
ใช
แล้วเราก็ค้นพ่บ
ว้าว
bar and restaurant ที่เรียกได้ว่าสุดยอดมาก
อื ม
ชื่อว่าคานาเร่โอตารุ
เออ เฮ้ยร้านเขาโคตรมีสไตล์เลย
ใช
ใช่ชิคเวอร์
่
ชอบมากสไตล์แบบ
พูดเลยการตกแต่งของร้านคือส่วนใหญ่ใช้ไม้นะคะ
เออ
แล้วก็ข่องสะสมทั้งนั้นที่มาตกแต่ง
ใช อ่า
ใช่ใช่
ออกแนว country นะโคตรชอบเลยเข้ามาบรรยากาศแบบอบอุ่นอ่ะเป็นครอบครัว
สวยมากคันที่คัน
เออ
ครอบครัว country แบบเอ้ย
มีหลากหลายมุมเนอะ
ใช
ใช่่
ข้างหน้าเขาก็จะมีแบบว่าจิวเวลรี่อะไรอย่างงี้โซน
อ่า มีอ๋อเป็น
แล้วก็มี
store ด้วยเหรอ
อืมใช่
อ๋อ
ภายในร้านยังมีสินค้าวางขายอีกด้วย บางส่วนเป็นงานแฮนด์เมดดูแล้วน่าสนใจมาก
อาหารนี่อะไรเนี่ยน่ากินจังเลย
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ ช่วงสอนคำศัพท์ by ครูพี่โบ
อ่า
อ่า
Buffalo Wing ค่ะ
Buffalo wing คือ
ตรงนี้นะคะ
บัฟฟาโล
ก็เป็นปีก
เป็น
ปีกไก่อะทำไมไม่เป็นปีกของควายอะ
ไก่นี่แหละค่ะ
อ่าไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่ไม่เหมือนกันค่ะ
เอาไม่เหมือนกันอ๋อ
ไม่เหมือนกันเออ
เออโอเค
เดี๋ยวค่อย inbox มานะ
อร่อยอร่อย
แล้วอันนี้อะคะ
อันนี้คือ
วันนี้เป็นชีส
เมนูที่แนะนำของทางร้านก็คือ Buffalo Wing ชีสหลากรส ปลาหมึกและกุ้งชุบแป้งทอด pizza หน้ามันฝรั่งและหน้ามาการิต้า และอีกเมนูเด็ดก็คือมันฝรั่งจากฮอกไกโดทอดกรอบ
ค่ะนี่นะคะก็คือ Buffalo Wing นะคะ เดี๋ยวขอหักก่อน ยากมากเลยอ่ะ เอ้ย จริงมันต้องหักไปเลยนะ แต่อันนี้แบบ ลองแล้วนะ อืม อืม อร่อยมากสุโก้ยเลย
<laughs>
confirm
ที่กินเนี่ยสามอย่างเนี่ยแค่เหมือนแบบ appetizer นะเรียกน้ำย่อยเฉยๆ เดี๋ยวรอดูมีอีกจาน
เดี๋ยว เดี๋ยวมี pizza โคตร
อ้าว
ใช่
เด็ดบอกเลย
ร้านนี้นะคะวิวสวยแล้วการเดินทางก็สะดวกด้วยใครที่มาที่สะพานโอตารุนะคะหรือว่าเป็นคลองโอตารุก็มาร้านนี้ค่ะกลางคืนเขาเปิดตลอดเลยเนาะ
อืม อืม ว้าว
บางคนเนี่ยเอาเนี่ยบางคนเขาไม่รู้ไงเขาก็
อืม
ใช่เขามาเช้าเย็นกลับ
ใช่แล้วเขาก็กลับบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาบางคนอาจจะมาแบบมา drink มาผับมา dance อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช
ร้านนี้
จริงๆ
่
recommend เลยค่ะ
ต้องมาต้องมา
นั่งฟังเพลงเนาะชิลๆที่นี่บรรยากาศดีจริงค่ะสวยมากเนาะร้าน
ใช่ ใช
ใช่
บรร่ยากาศรอบนอกก็สุดยอด
ถ้ามาแล้วจะไม่อยากกลับบ้านสุดยอดเข้ามานี่โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
รอด้วยนี่โอ้โห
มาแล้วครับจานเด็ดจาน
โอ้โ
โอ้อะไร
เด็ดโอ้
ห
อันนี้
อ่ะ
ย
คือเป็นมันฝรั่งกับชีสฮ่
ใช
ไคโด
อกไกโด
บอกเลยว่าทางร้าน
ตัวนี้นำเสนอเลยนะคะเออ
ย้ำย้ำฮอกไกโด
ฮอกไกโดเขาขึ้นชื่อ
แนะนำ
แนะนำเลยตัวนี้
ชีส
ใช่
recommend นะคะตัวนี้
อ๋อ
น่าทานมากอ่ะ
อุ้ยเอาเลยไหมชีสกำลังยืด
น่าทานมาก
ไม่ไหวละ
ไม่รอแล้ว
เอา
สุดยอดโอ
สุดยอด
เรา
้ย
จริงๆ
มันสายชีสอยู่แล้ว
สายชีสนะจ๊ะ
โอ้โห
โอ้
และที่เด็ดก็มีพิซซ่านะ
ซ่า
pizza
ใช่ดูชีสค่ะดู
แน่นอน
เลิศเลิศ
ชีส
เอางี้ใครกินหมดก่อนชนะ
โอ้โห
ได้อะไร
เอางี้เลยเหรอ
ได้เดี๋ยวให้เลย
ได้อะไร
Japan อร่อยสุดๆ
สนับสนุนโดย Agoda Canon Uniqlo หลังจากนั้นน้องไอซ์ก็นำทีมชิมมันฝรั่งฮอกไกโดอบชีส
เป็นไงบ้างคะ
อืม
มันเค็มชีสมันคืออะไรที่แบบ
<laughs>
เป็นของที่ทุกคนชอบอยู่แล้วอ่ะแล้วมันยิ่งเป็นชีสฮอกไกโดอ่ะ
สุดยอดใช่ไหม มามามา
เดี๋ยวลองชิม
ลอง
อืมกินเลย
อืม
ยั่วน้ำลายมากอ่ะ
เด็ดปะ
โอ
พี่ไอซ์
โอ้โหดูชีส
้ยโอ้โหยืดยืดยืดอือหื
ดูดูดู
ไม่ไหวละ
อ
ไม่รอแล้ว
เอา
สุดยอดโอ
สุดยอด
เรา
้ย
จริงๆ
มันสายชีสอยู่แล้ว
สายชีสนะจ๊ะ
เฮ้ย
อยากจะบอกคนที่มาเที่ยวแบบว่าเมือง
สุดยอด
เอ้ย
นี้เนาะโอทารุว่าพักสักคืนที่นี่ยังได้
อืม
ใช่
เลย
ใช่
ใช่
เพราะว่าร้านนี้เขาเป็นเหมือนแบบเป็นครอบครัวนักดนตรีเป็น artist ดูจาก
ใช่
ใช่ค่ะ
การตกแต่งร้านนี่คือบอกได้เลยว่าโอ้โหแนวมากไม่เหมือนที่ไหนแล้วถ้าคุณไม่มาที่นี่จะบอกว่าคุณพลาดมาก
ใช่
อืม
เหมือนมาไม่ถึงโอตารุอยากบอกเลยนี่เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์ค
ใช่
ที่สำคัญและ
ถูก
ใช่
ต้องมา
อืม
ใช่เพราะเมืองนี้มีเสน่ห์มากอืม
ใช่มีทุกอย่างครบเต็มวันนี้อิ่ม
สวยมากเป็นเมืองที่สวย
ดีมาก
ไม่ว่าจะถ่ายรูปจะช้อปปิ้งเดินเที่ยวแล้วก็สถานที่แบบพักผ่อนกลางคืนแบบ
อืม
drink ดัง dance กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเรียกได้ว่าครบรส
ก็มีแนะนำใช่ครบ
ครบมาเลย
มาที่นี่
รส
โอตะลุ
เปิด นะ
ดึก
ใช
แล้ว
่
ใช่ค่ะ
แต่ลูกค้าด้วยอยากนั่งกินยาวเราก็เล่นดนตรีให้เลยถึงดึกตี
อ่า
2ตี 3
เดี๋ยวนะ แล้ววันนี้ดนตรี
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
พิเศษป่ะ
เขามีจัดให้แน่น้อน
โอ
อบไว้
อันนี้
ค่ะ
ก่อนอบไว้ก่อน
อยากรู้
อุบไป
นักดนตรีคนสำคัญสุดยอดร้านนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์เสมอ
เดี๋ยวมีโชว์เดี๋ยวมีโชว์
ดูท่าทางร้านนี้น่าจะมีทีเด็ดอุบไว้อยู่อีกเพียบ และแล้ว pizza สองหน้าที่แสนอร่อยมาการิต้าและก็มันฝรั่งอบชีสก็ยกมาเสิร์ฟแล้ว พร้อมลุยกันได้เลย
โอ้โห และที่เด็ดก็มีพิซซ่านะ
ตา pizza
ใช่
แน่นอน
ดูชีสค่ะดูชีส
เอางี้ ใครกินหมดก่อนชนะ
โอ้โห
ได้อะไร
เอางี้เลยเหรอ
ได้ เดี๋ยวให้เลย
ได้อะไร
บอกกินให้หมดก่อน
เอาแข่งเลยหนึ่งสองสาม
อืม
อืมอืมอืมเอาสิอืมอืม
ท่าทางพี่คิรินของเราคงจะไม่อยากแพ้ใช้ pizza สองแผ่นประกบกันกินกันเลยทีเดียว
เล่นใหญ่
โอ้โห
ใหญ่
เอางี้
เล่นใหญ่
แข่งกันมาหนึ่งสองสาม
ทีเด็ดที่อุบไว้ก็คือ ทุกคืนวันเสาร์และอาทิตย์ ทางเจ้าของร้านและครอบครัวก็จะมาเล่นดนตรีสดให้ลูกค้าฟัง ในวันนี้ทางรายการเราได้มีโอกาสฟังดนตรีด้วย เป็นร้านที่มีสไตล์มากๆจริงๆ เสียงร้องของคุณฮันซาวะผู้เป็นภรรยาก็ช่างเพราะจับใจ
Canale. Please enjoy our music with us. We all came out to Montreux on Lake Geneva shoreline to make records for a mobile. Yeah, we didn't have much time. From downtown rhythm mountain, what the best place around.
ฝีมือของคุณยูเกโกะที่โชว์เดี่ยวไวโอลินก็สวยงามมาก ส่วนคุณฮันซาวะผู้เป็นสามีนั้นก็โซโล่กีตาร์ได้อย่างมันสุดๆ จนเหล่าสาวๆ reporter ของเราอดใจไม่ไหว ขอ dance ตามกันเลยทีเดียว
All you guys is awesome. Yeah, awesome. And you have like a beautiful voice. Yeah. So amazing, everybody.
มาต่อกันที่อีกร้านหนึ่งของฝั่ง osaka กันบ้าง กับร้านแอปซินโซราร้านอาหารเมดิเตอร์เรเนียนสุดหรูบนห้างทาคาชิยาม่าย่านนัมบะ ร้านนี้มีทั้งหมด 3 สาขาด้วยกัน แต่ในวันนี้เราเลือกเอฟซินโซราสาขาที่ห้างทาคาชิมายะมาให้ได้ลิ้มลองกัน
ว้าว วันนี้เราแต่งตัวสวยกันไหมคะคุณผู้ชม
ใช่แล้ว
วันนี้รายการ Japan อร่อยสุดๆนะคะ จะพาคุณผู้ชมมาทานอาหารบรรยากาศค่ำคืนที่เมือง osaka
ใช่ บรรยากาศรอบๆนะคะโรแมนติกและสวยงามมากเลยพี่ไอ
หรูหรามากเลยร้านนี้
ค่ะ และอาหารที่เขาเรียกว่าที่เนี่ยจะมีอาหารพวกแนวเมดิเตอร์เรเนียน
ใช่ ซึ่งเป็นอาหารเป็น signature เป็น recommend ของเขาเลย แล้วก็มีอีกหลายเมนูเนาะที่เขาแบบแนะนำอะไรอย่างเงี้ย
ที่ได้ข่าวมาว่าเมนูที่ดังนี่ทาปาสนี่อร่อยมากเลยนะ
ใช่
บูเดเบสด้วย
ได้ยิน
ต้องมาชิมกัน
การเดินทางนั้นมาไม่ยากเลยเพียงมาที่ห้างทาคาชิมายะตรงมาที่สาขานัมบะ กดลิฟต์มาที่ชั้น 8 ก็ถึงร้านเลย บรรยากาศในร้านสวยงามมากตกแต่งสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน และมีที่นั่งแบบ outdoor ประดับไฟไว้อย่างสวยงาม
คือตอนนี้เราก็เข้ามาในร้านแล้ว แล้วเราก็จะเริ่มสั่งอาหาร ซึ่งเราก็ไม่ค่อยรู้กันเนาะว่าต้องสั่งอะไรบ้าง
แต่ว่าที่รู้เป็น signature ก็เป็นทาปาส
อะไรเงี้ย
ยูนิโคล เมนูแนะนำของทางร้านก็คือ ฮัมมุด bouillabaisse Barbary duck ทาปาส และมูสกะ
ข้อมูล
ใช่
กับทาปัส pita bread คือไม่ชิมไม่ได้ถือว่าพลาดมากๆเนาะ
ใช่แต่เราสั่งมาแล้วเดี๋ยวเรามา
มาถึงนี่
test กันว่าเป็นยังไงรสชาติเนาะ
อยากแล้วจานหลักก็เดี๋ยวค่อยเลือกกันเดี๋ยวลองดูเป็นอย่างๆ
ชิมมากอ่ะ เป็นแบบเรียกน้ำย่อยก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ได้ ไหนขอดูราคาซิเอาจริงๆโอ้ยคือราคา
มันก็ไม่ได้แบบ
ไม่แพงนะราคาตัวนี้ 900 เยน
ไม่แบบเวอร์วังไม่แบบแพงมากอะไร
จ่ายได้สบายถ้าอร่อยนี้ยิ่งแบบเต็มใจจ่ายเลย
ยอมเลยใช่ ยอม
เดี๋ยวรอดูว่าจะมาหรือยัง
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ
และแล้วฮัมมุดกับทาปัสก็ถูกยกมาเสิร์ฟก่อน ดูแล้วน่าทานมากๆ สาวๆ เริ่มชิมที่ฮัมมุดก่อน ซึ่งทางร้านเสิร์ฟมาพร้อมกับ pita bread หลังจากนั้นก็ขอลองชิมทาปัสกันดูบ้าง ทาปัสก็คือของว่างที่มีชิ้นเล็กๆ วางประกอบกัน เช่นชีส สลัด กุ้ง ไส้กรอก และเมนูอื่นๆ แต่ทาปัสของที่ร้านนี้จะรวมเอาสุดยอดของอาหารเมดิเตอร์เรเนียนมารวมกัน จากนั้นจานเด็ดอีกจานก็ถูกยกมาเสิร์ฟ คือ bouillabaisse นั่นเอง bouillabaisse ของที่นี่รสชาติหอมอร่อยมาก ยิ่งได้ทานตอนอากาศหนาวๆแล้วก็จะยิ่งมีความสุข กลิ่นเนยหอมๆเข้ากันดีกับอาหารทะเลสดได้ดีมากๆ อีก 2 เมนูปิดท้ายที่ไม่ควรพลาดก็คือ มูสกะ และก็เป็ดอบซอสน้ำผึ้ง
โหมาแล้ว
โอ้ นี่คือเมนูสุดท้ายของเราใช่ไหมคะ
ใหม่ ใช่ ตัวนี้นี่เป็น
สองอย่าง
ทั้งสองเลย
มูสกะนะคะตัวนี้จะเป็นเนื้อบดอยู่ตรงข้างล่างตรงส่วนนี้นะคะอันนี้ก็มะเขือเทศสับ
อื ม potato นะคะอยู่รอบๆแล้วข้างบนก็เป็นเหมือนเป็นชีสป่ะคะเป็นชีส
ใช่ เออเหมือนเป็นชีสนะพี่ว่า
ชิมเหอะ
ใช่
มัน
หิว
เออชิมเถอะ
คล้ายๆลาซานญ่าแต่เดี๋ยวเรา
เออใช่อ้อมอ้อมกำลังจะบอกว่ามันคล้ายๆลาซานญ่าแต่ว่ารสชาติอาจจะแปลกไปนิดนึงหรือว่าอาจจะอร่อยกว่าก็ได้แต่ลองชิมไหม
ใช่ อืม อ่าได้
ลองชิมเลยค่ะ
เดี๋ยวตัดให้นะคะ
เอามาเลยค่ะ
น่าทานมากอ่ะ
มูซากะครั้งแรกที่จะได้ทานนะคะ
โมซากะ
อ่าน้องอ้อมมา
ขอบคุณค่ะ
บนชั้น8
อ่า บนชั้น8ใช่
ของไอซ์ขอเนื้อบดข้างล่างเยอะๆค่ะพี่โบ
เดี๋ยวลองชิม
โอเคค่ะเดี๋ยวจัดให้
ไม่เป็นไรค่ะพี่โบไอซ์ใช้ช้อนได้เลยค่ะ
เดี๋ยวแบบเออช้อนไหม <laughs> ออกมานะตัดไป
อืม
เป็นไงน้องอ้อมรสชาติ
เป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อยอ่ะอร่อยอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม นะ
มันจะได้รสของ potato ที่มีรสเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็ ชีสที่แบบมัน
มันเปรี้ยวมะเขือเทศใช่ไหม
มันตัดกันใช่เปรี้ยวมะเขือเทศแล้วก็ตัดกันแล้วก็เนื้อก็แบบโอเคทุกอย่างมันลงตัวมันกลมกล่อมอ่ะ
อืม
อร่อยไหม
โอเคเลยชอบชอบ
พี่ชอบเปรี้ยวๆเปรี้ยวใช่ไหม
ต้องลองต้องลองเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวมันจะตัดกันมากเลยอ่ะ รสชาติแบบ
อืม ไม่บอกสักคำว่าร้อน
<laughs> รสชาติ
อืม
อร่อยไหม
แต่อร่อย
ไม่เห็นหรอเมื่อกี้มันเดือดปุ๊บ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 
ใช่เมื่อกี้ตอนที่เขามาเสิร์ฟคือแบบ
อืม อืม
ตรงรอบๆ potato เนี่ยจะเดือดแบบปืดๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นวันแรก
เห็นแล้วแบบตื่นเต้นตื่นเต้น
อืม
ที่รู้จักมูสกะแล้วก็ทำให้หลงรักอาหารชนิดนี้
ใช่หลง่รักเลยอ่ะคือมัน
ใช
จริง
อร่อยมากอ่ะทั้งแบบเนื้อ
ให้กี่คะแนนนี้ให้กี่คะแนนดีเต็ม 10
โอ้โหเกิน10อ่ะ
เต็ม
เกิน10
เออจริง
อร่อยมาก
นี่ดูสิหน้าตาน่า
อร่อยจริง เป็ดเอง
หน้าตา
ทานไหมคะ
หน้าตาสวยงามมากน่าทานมาก
ตรงนี้มันเหมือนแบบเป็นคาราเมลเนาะใช่ไหม
ใช่ตรงซอสข้างบนมันเหมือนเป็น น้ำผึ้งอ่ะเหมือนกับคาราเมลผสมกันอย่างงี้ปะใช่แล้วก็ข้างล่างเป็น
อืม อืม โอ้โหข้างล่างเป็นมันเหมือนเดิม
potato อบ
ใช
เป็นมันใช่ไหม
่
มันอบอะไรอย่างงี้
ใช
เดี๋ยวนะขอแต่เนื้อเป็ดก่อนขอชิม
่
ดูมัน
เป็ดของที่ร้านนี้เนื้อแน่นและอร่อยมากจะราดซอสน้ำผึ้งที่เคี่ยวจนเป็นคาราเมล ทานพร้อมกับมันอบสุดยอดไปเลย
นี่เขามีเกลือให้จิ้มด้วยนะนิดนึง
ใช่เผื่อใครที่ชอบรสชาติที่อาจแบบ
ตอนแรกคิดว่าเป็นเป็ดแบบว่าอีกเนื้อหนึ่งอะไรเงี้ยที่ไม่ใช่แบบเนื้อแบบแน่นๆอย่างเงี้ยดูดิ
จัดอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่
เนื้อแน่น
เนื้อแน่นมากดูสิคะ
เนื้อแน่นมาก
คือแบบ
ต้องชิมนะ
น่าทานน่าทาน
ให้ใครชิมก่อนดี
น่าทาน
อะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่ แน่นเลยใช่ไหมเนื้อ ไม่ร้อนนะ
นั่นไม่ร้อน
กลัว
อร่อยอร่อย เนื้อแน่นมาก
เป็นไงเป็นไงพี่ไอซ์
เนื้อแน่น
หมดแล้วเนาะจานสุดท้ายแล้ว
ใช่อร่อยมากตอนนี้คือแบบหัวใจพองโต
อิ่มอะ
happy happy ฟิน
รักญี่ปุ่นมากเลย
ใช่
ต้องกลับมาอีกนะ
ถ้าใครที่ชื่นชอบญี่ปุ่นนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ รายการเรา Japan อร่อยสุดๆ สัมผัสความอร่อยที่ไม่ควรพลาด ในแต่ละย่านของญี่ปุ่นกับรายการ Japan อร่อยสุดๆ บ๊ายบาย
ต่อไปเป็นช่วงของรางวัลประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้พี่อ้อมมีลูกอมตัวหอมมาแจก เพียงเพื่อนๆเข้าไปคอมเมนต์ใน Facebook รายการเจ๊ป้านอร่อยสุดๆ ผู้โชคดีสองท่านรับไปเลยลูกอมตัวหอม
ครับเรามาอยู่กันที่ร้านราเมงชื่อดังฮิโอราเมงเราจะมาดูว่าสองคนนี้ใครจะกินชนะ ตามกันไปดู ไปค่ะ
ไปค่ะ
อาบุระโซบะ นิคุนิคุโชยุราเมง
ของโบนะคะ นิคุนิคุชายูราเมง นี่ดูดูดู หมูแน่นๆค่ะ หมูแน่นๆ2เท่านะคะ พิเศษจานนี้
ที่อร่อยแน่นอน เพราะมีทุกสาขา เอาดี